สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมช่องโบราณจารย์ ก่อนอื่นขอแนะนำทางช่องก่อนว่า ช่องโบราณจารย์เป็นช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับการพยากรณ์ในทางโหราศาสตร์ และเสนอแง่คิดทางด้านธรรมะ ซึ่งทางช่องโบราณจารย์หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นแนวทางในการนำไปพิจารณาเพื่อเตือนสติและปรับใช้ในการดำเนินชีวิต อันอาจจะทำให้เกิดประโยชน์ได้บ้าง มากบ้าง น้อยบ้าง และทางช่องโบราณจารย์ ขอให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยจะเป็นการดียิ่ง ในคลิปนี้จะเป็นการนำเสนอการพยากรณ์ดวงชะตาชีวิตของชาว 12 ลัคนาหรือชาว 12 ราศีในปีพ.ศ. 2566 โดยจะเป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมทั่วๆไปไม่ได้พยากรณ์เป็นการเฉพาะเจาะจงกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งท่านใดท่านหนึ่ง ท่านใดที่มีลัคนาหรือราศีที่ท่านรู้แล้วก็ให้รับชมรับฟังในราศีนั้นได้เลยครับ ต่อไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดในลัคนาราศีมังกร หรือเป็นชาวราศีมังกร ดวงชะตาของท่านในปีพ.ศ. 2566 นี้ 2-3 ปีที่ผ่านมาท่านอาจจะมีความอู้ฟู่ในเรื่องการเงินและค่าใช้จ่าย แต่พอครึ่งปีหลังดวงชะตาของท่านจะพลิกผันเปลี่ยนแปลง ดาวการเงินของท่านก็จะเริ่มติดขัดหรือเครียดกดดันเรื่องการเงิน การงานก็จะมีปัญหาที่แก้ยากคั่งค้างเรื้อรัง ส่วนดีคือเรื่องทรัพย์สินจะมีมูลค่าราคาสามารถนำมาแปลงทรัพย์สินเป็นทุนเพื่อต่อยอดได้ โดยเฉพาะท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน วันเสาร์ดวงก็ยังเข้มแข็งดี และท่านที่เกิดในเดือนมกราตุลาและธันวาดวงก็ยังเข้มแข็งดี ท่านที่ได้ติดตามคำพยากรณ์ในช่องโบราณจารย์ ขอให้ท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องโบราณจารย์ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณยิ่ง